สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะชาวธาตุน้ำค่ะได้แก่ชาวกรกฎนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมชาวมีนค่ะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนและชาวพิจิกนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Empress ไพ่5ไม้เท้าค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ และเป็นไพ่6เหรียญชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์ค่ะมีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะอาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งคุยกับใครก็ได้ค่ะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นในอดีตที่ผ่านมานะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์เอาเถอะค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ขิงก็ราคาก็แรงนึกออกปะ บางคนคบกันนะคะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบทำให้ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ นะคะทะเลาะกันบ่อยด้วยอีโก้ทะเลาะกันบ่อยด้วยความคิดเห็นที่แตกต่าง นะคะ หรือ2นะคะบางคนเนาะอาจจะ มี อุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดจากคนรอบข้าง ไม่ใช่ตัวคุณสองคน ปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากคนรอบข้างมาจากชาวบ้าน1ชาวบ้าน2ชาวบ้าน3คนรอบข้างตัวคุณคนรอบข้างตัวเขาที่เข้ามาคอมเมนต์หรือ ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะคะ 3 ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทน ไม่ว่าจะเรื่องราวของธุรกิจ การเงิน การงานนะคะ การ support ต่างๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถ skip ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนมีนาคม 2568 เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่4ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่7เหรียญ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วง เดือนมีนาคมนี้เนาะ ใน part ในกรณีของคนที่มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะ หรือ มีธุรกิจมีอะไรต่างๆต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ย ในช่วงเดือนนี้ความ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ นะคะ เหมือนกับว่า สิ่งที่เราอยากได้เขาให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาอยากได้เราก็ให้เขาไม่ได้เช่นเดียวกัน อะไรประมาณนี้นะคะทำให้ ความหวาน ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้มันลดลง นะคะเนาะส่วนปัญหา ของ ความสัมพันธ์ที่เกิดจากคนรอบข้าง ถามว่ามีเข้ามาไหมก็ยังคงมีค่ะนะคะ แต่มันทำอะไรไม่ได้จัดการไม่ได้นะคะ จะมีการพูดคุยเนาะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าตกลง ว่าความปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ความสัมพันธ์มันกระท่อนกระแท่นหรือแบบ บั่นทอนความรู้สึกความมั่นคงในจิตใจอะนะคะ จะมีการให้กำลังใจกันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรก The Lover ค่ะ ไพ่7ไม้เท้านะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ และเป็นไพ่8ถ้วย ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ไพ่ The Lover ขึ้นมาเอาจริงๆมันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่เพียงแต่ว่า คุณมีความรู้สึก เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ที่ต้องประคับประคองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวหลายๆอย่างตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยปรับนะมันปรับไปแล้วอะค่ะแต่คุณก็รู้สึกเหนื่อยจนคุณมีความคิดว่าเอ๊ะ เราควรจะหันหลังออกจากความสัมพันธ์ดีไหมไม่ใช่ไม่รักนะแต่มันเหนื่อยมากจนเกินไปจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Chariot ค่ะ ไพ่9ถ้วยนะคะ ไพ่4ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ The Star ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคนคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะมีชาวราศีตุลไม่ใช่ค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา นะคะหรือคุณอาจจะคุยกับเพศเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะมีไพ่ของ เพศทางเลือกนะคะ ขึ้นมาด้วยเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นะคะตัวเขา คาดหวังความสัมพันธ์ที่มั่นคงเขายังมีความหวังเขายังมีแรงบันดาลใจเขายังมี เขาเรียกว่าอะไรอะแรงศรัทธาในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันถึงแม้ว่ามันจะเจอปัญหาหรืออะไรต่างๆไม่รู้สึกว่าเขาพร้อมสู้เขาพร้อมรบเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพราะเขามีความหวังนะคะ อยู่ที่คุณแหละว่าคุณจะหวังคุณจะฝันกับเขาไหมนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่ คิงถือถ้วยค่ะ ไพ่5เหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมาเป็นไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งเป็นไพ่ของอีโก้เป็นไพ่ของความ คิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรืออารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอารมณ์แรงรุนแรงนะคะตรงนี้ให้ระมัดระวังดังนั้นสติสำคัญมากๆเลยนะคะจะมีการ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะถึงแม้ว่ามันมีไพ่5เหรียญขึ้นมา ขัดขัดเกินเกินในความสัมพันธ์แต่ก็ยัง มีความห่วงใยอยู่ยังอยากที่จะดูแลเอาใจใส่อยู่ยังอยากที่จะประคับประคองอยู่นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ ไพ่3ถ้วยค่ะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่9เหรียญชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะในส่วนคำแนะนำไพ่บอกว่า ใช้เหตุผลในการพูดคุย ไม่ใช้อารมณ์ ภาษาดอกไม้พูดได้พูดนะคะพูดเพราะๆนะคะเนาะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะแลดูเปราะบางนะคะดังนั้น การเอาใจเขามาใส่ใจเราการพูดแต่สิ่งดีๆการ เปลี่ยนบรรยากาศให้มันดีในความสัมพันธ์สำคัญนะคะมันจะได้ช่วยสร้างกำลังใจให้กันและกันเนาะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ